นี่เลขในสารบบเด้อนี่เด้อได้สี่โตนี่นะ
อืม
บนโอนสามโตกับสี่ คู่ สองโตกับสี่คู่
เอาแล้วบ่ไปแล้ว
แต่ว่าอันนี้ให้สองหางดิ28เอ82 84 85 86
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเว้าเป็นหยังคือบ่ว่า723งวดเบิ่งหนึ่ง คือบ่ว่า723คือว่าวางซั่น
เขาวิ่งโพดวิ่งเดียเจ็ดนะใครตัวเขาบ่มาฟังข่อย
วิ่ง7 จังไดเจ้าให้วิ่ง8
ไผว่าแปดล่างเถอะเด้อ
โอ้8ล่างบ่7 บนบ่
เออถือวิ่งแปดแต่เด้อ
ทาลี่
ให้เปียงเขาบ่มาฟังติ
อืม
ว่าข่อยคืออุกอังแฮงแต่เนาะบัด
เอาเขาวิ่งเป็นผู้ละแสนผู้น้อยนายเจ็ดบ่มา
โอ้
แปดไปตารางเสยนะเอา
มันบ่แม่นจังซั่นที่ผู้ใดเขาเจ้าก็ให้เบิดเขาเจ้าก็ให้เจ็ดมาเบิดก็สิว่าจั่งใดเนาะเฮาก็ให้เจ็ดคือกันเนาะ
เจ้าก็เว้าแม่นบ่ว่ายายเจ็ดกับสองมันบ่มานำกัน
ครับ มันบ่มานำกัน
มันบ่มาข่อยว่ามันสิมาอยู่ทางหน้าพี่บ่ซับเอา
มันบ่จับบ่แม่นว่าบ่มานำกันบ่จับคู่ออก
อืม อืม
มันบ่จับคู่ออกเจ็ดกับสองน่ะ แล้วสิว่าจังไดซั่นน่ะ เจ้าให้เลขไปเจ้าก็ให้อีหยังก่อน372อันนี้
โอ้ยคนเขามาเนาะบัดนี้
372 374 376
เออ
ให้ไปนะมานี่อันเลขสองตัวก็72 73 74 75 76 สี่หลัก
อืม เนี่ยสิให้ว่างไหนซั่นน่ะเลขมันถูกอยู่ดิ
ใส่ยายมาสิลอกนะ
มันถูกอยู่เลขนะเอามานี่เดี๋ยวสิลอก
เอาเอา
มันบ่เห็นดอกตัวมันตัวหนังสือน้อยปานนั้นบ่เห็นดอกแม่เอ้ย
สิไปลอกจังไหนเอา
เนี่ยเดี๋ยวเขาสิลอกนี่เด้
อืม
เขาสิลอก
เอาไปพุ่นเอาไปหนารถพุ่นนั่นค่อยเห็นหู
อืม
เห็นอยู่นี่
เขาเห็นอยู่ดอกตา
บอก
คันแม่นน่ะ
ดีตาดี
FC โทรมาว่า โอ้ยเสียดายเลขยายนางถ้าสับหกประตูไม่พลาดเลยว่าซั่น
อืม
เขาว่าน่ะ
มุเจ้าคือโง่คือยายนางเถอะคือบ่ว่า
เอา
ยายนางก็โง่โง่ว่าซั่น
บ่โง่นำกันเหมือนละข่อยก็บ่ถูก 32
เอาเจ้าบ่นี่เนาะเจ้าบ่สันทัดที่สิหาว่าอันนี้เนาะ ที่หาว่าของเขาเจ้าเอาไปจังซี่อย่างเดียว เจ้าก็บ่ได้ว่าสิคือสิซื้อ แม่นบ่ซั่น
ครับ ครับผม
ก็ตัวเด่นเจ้านี่ล่ะ 372
อืม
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 ตัวเด่น
ข่อยก็อุกอังคือกันแหละโอ้ย
ขั้นเจ็ดมาน่ะบ่
โตเด่นความนี้เจ้าเด่นไปดิ372น่ะเด่นไปความดิ
แม่นแม่นแม่น
ก็มา72 37กับ32ซื้อเท่านั้นนี่เลขนะเห็นไหมแม่นบ่ มันซื้อเท่านั้นนี่เลขนะ เลขสามตัวนึงนี่มากลับไป
อืม
กลับไปกลับมามันก็หกตัวมันบ่ล่ะ
แม่น
โอ้ยเสียดายเสียดายงวดนี้เฮ็ดไป
แม่ เขานั่น
เฮ็ดไว้แล้วโอ้
เออ
นี่บ่
เออสอง
เอาคนมีโชคลาภก่อนสั่น
อืมสองกับหกสองกับหกมาเต็มเต็มก็สิรักเก่า
บ่
เจ้ารักเก่าสองอยู่หลักร้อยหกอยู่หลัก
อืม
10หาศูนย์ใส่เอา
อืม
โอ้หาหลักอันหน่วยใส่เอา
บ่
ข่อยหาอยู่เหี่ยวจักผู้ใด สิพาข่อยว่า
หาตัวใด
หาศูนย์หาเลข
หาหน่วย
เอาของเสี้ยนหน่อยเด้อหลัก
หาหลักหน่วย
หลักหน่วยคือหลัก
หน่วย
อืมอืม
ร้อย
ของเสี้ยนหน่อยพารวยเด้อ
หลักหน่วยบ่
อย่ามาว่า
อีหลีน
ตู้น้อยนั่นน่ะ
หน่วยนี่
บ่แม่นน้อยนี่น้อยนี่
อืม
เขาหน่วย
ไอ้
มังหันมันเข้าตัวหยังเจ้า
น้อยหลักสิบบ่เข้างวดนี่
เข้าสามแล้วเนาะหน่วย
งวดนี้เข้าหยัง
เสี้ยนน้อยหลักสิบไม่เข้า
เขาสาม
เข้าสามเลขวิ่งกับเข้าสองข้างบน
มาเข้าเสี้ยนน้อยหลักหน่วยพี่เสี้ยนน้อยหลักหน่วยดิ
อืม
อันนั้นเสี้ยนน้อยเสี้ยนน้อยลายมันท่าเป็นเสี้ยนน้อยหลักหน่วยเสี้ยนน้อยแพงสีน่ะเป็นเสี้ยนน้อยหลักสิบ
เออเออเออข่อยจื้อได้ว่าหลักสิบน่ะ
อืม อืม อืม
ล่างคุณยายล่างนี่เด่น 9รอง8บ่ครับคือจังไหน
อืม แมนเอานักนักสูงสูงๆไว้เลยเลยงวดนี่
อืม บ่
เพราะว่า มันสิเข้า
อืม
รับมือไว้โลดสี่งวดติดงวดนี่ก็ได้
มันแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เอ้าก็เห็นบ่งวดนั่นคือ
งวดบางหนึงมื้อคืนมื้อวานเลขออกยามมื้อคืนนี่ข้อยได้นอนหน้าห้องเจ้าสิวางใดยังสิมาหนักเขาก็นั่นอีกอยู่บ่
นอนเฮ็ดหยังหน้าห้อง
82 84
นอนหน้าห้องเจ้าซื้อเลขเบิดหลายเมียบ่ให้เขาไปนอนในห้องนำน่ะ
โพดตัวข่อยเฮ็ดไว้เด้อเฮียนข่อยก็ไปนอนโลดตัวสิไปย้าน
อืม เฮ็ดจังไดบ้านเช่า
เอ้าก็หั่นล่ะ
อืม เขาปิดประตูแน่นอิงติ้งอยู่เอิ้นก็บ่เปิด
อืม
ไปร้อยเงินเขาไปซื้อเลขนี่ความหมาย
คือบ่ซื้อหั่น23
ซื้อจังไดก็ยังว่าข่อยปึกคือกัน
92 94 9 2 8
อืม
คันสิซื้อ83ก็ว่าคือตะขาออกขาออก
เออ
เออ
อืม
83เอามีแต่ผีบ้าถือ
อืม
เลขตัวเก่าแม่นบ่
อืม
อันบักมาลงน้ำแข็งแฮงบ่เป็นตารู้ตนตัว เลขอยู่รถน่ะมี79กับ
อืม
83อันซื้อ79เนี่ย เขาบ่ขายเขาอั้นแล้วว่าซั่น
อืม
73บ่อัน3 38บ่อั้นบ่ว่าซั่น
อืม
บ่ซื้อดิหั่นซื้อบ่ได้ก็บ่ซื้อแล้วว่าซั่น้
โอ
โอ้ดวงเนาะว่าซั่น
อืมวาสนาแท้ๆ อืม
เอาคนเฮาน่ะมันเข้าซั่วช่วงเดียวนายมันบ่แม่นว่าสิเข้าตลอดปีตลอดชาติแม่นบ่
เออ เอามันธรรมดา
อืม
มันเลขมันก็มีถูกมีผิดเนาะ
เขามีไฟบ่อยู่
อืม
บัด
นี่
พูนไฟเนาะ
นี้เอานั่นมาเนี่ยใส่นี่แหม
มันบ่ทันมา เอาหยัง
เอาคำไอ้เว้าเขาเจ้าเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าหยัง
จังไดสิเห็นเลข
หืม
เขาเอิ้นว่าอีหยังไอ้คำเว้า
คำบอกว่า
ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ <laughs> เอามาเว้าคือเขานี่แหม
ลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์สนอก
อืม
อันน้อยรักน้อยน่ะได้ตัวใดหั่นงวดนี้
บ้านเฮ็ด
เอออย่าเฮ็ดออกพุ่นน่ะจังบ่เฮ็ดซั่น
ว่าหลากัน
อย่าง
อีก2-3มื้อนี่ล่ะเนี่ยเซียนน้อยกำลังสิเดินทางลงไปกรุงเทพเลยนี่กำลังสิไปหาหมู่หาพวก
อืม อืม
แถวสายกองสลากทั้งหลายแหละ
ยายที
เออเนี่ยสิเดินทางมื้ออื่นนี่
มื้อใดหั่นสิขึ้นมา
แต่ผมว่าผมสิลงไปนำบ่หรือสิบ่ลงไปนำผมจะมาพินิจพิจารณาอยู่นี่นะ
ไปเฮ็ดหยังไปเที่ยวซื่อๆน่ะ
ก็ บ่แม่นตั้งสิไป
ไปหาตัว
โอ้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 
หาตัวเลข ไปหาแนวทาง
อืม
มาให้นี่ละ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจ
ความหมายไปหาหมู่ มันเป็นหยังคือพลิกล็อกถึงงวดวังหนึ่งสัมปทาน
เอาก็เข้ามาหลายงวดแล้วก็ให้บ่ถือจักเที่ยแน่เนาะก็เป็นปอบเท่านั้นถือตลอดได้
นั่นตัว
เนาะ
เข้าบนเข้าล่าง4งวดติดเนาะ
โอ้ยสี่งวดติดเนาะบัดนี้ก็งวดนี้ก็หลุด
บ้านนี้ก็สี่งวดติดไปบัด
มันผิดแล้วระวังให้ดีบัดนี้เนาะ
มันเริ่มเข้ามาอีกแล้วหั่น
คันผิดแล้วระวังให้ดีบัดนี้
แม่น
มันคือบ่มาล่ะ
โอ้ยตะเวนก็ค่อยลงค่อยลงยายนั่งก็นาซิวเข้าซิวเข้า
แต่เลขวิ่งบ่หลุดเด้อค่ะยายนาง
เลขวิ่งยังได้อยู่เลขวิ่งนะ
วิ่งบ่หลุดเด้อ วิ่งล่าง8ตัวเดียวเนาะ
ที่เขาวิ่งล่างเจ้าเนี่ยแปดนั่นนี่เลขวิ่งเจ้ายังบ่หลุดเด้อ
บ่รู้แล้วแต่ว่า
เป็นหยังว่าเขาเจ้าเขาบ่บอกวิ่งแปดล่างเป็นหยังคือไปบอกวิ่งเจ็ดบน
เนี่ย ก็วิ่งแปดล่างก็วิ่งแล้วหั่นในล่างน่ะคือ
เนี่ยคือว่าเขาเจ้าเสียเงินนำเป็นแสนสินะ
เอาเสีย บนทะดิเขาเจ้าวิ่งบน
เนี่ยเขาเจ้าบ่ได้ล่างมากบกันบ่ซั่นเขาเจ้าบ่วิ่งล่าง
บ่ ล่างพ่อล่างบนพ่อบนประมาณนี้นะ
บอกเขาเจ้าวิ่งล่างนำบ่บัด
เอาก็บอกวิ่งอยู่จักสิวิ่งบ่วิ่งแล้วเนาะขอ
โอ
แล้วว่าแล้ววิ่งแต่บนเนาะแล้วเว้า
้ โอ้ยเนาะ ว่าหมายเอาวิ่งใส่กับพินิจพิจารณาเบิ่งหั่นตัว
ตัว
เอาบัดนี้มาเบิ่งเลขบัดนี้เลขยายนางเอา
เอา7 7 9 9 7 เนาะ
เห็นไหนโอ้ยเนาะสอดมาพี่ซะ
เออแมนแมนเออ
สอดมานี่ เดี๋ยวนะ
ได้ไฟแล้วครับบาทนี้
จังซั่น
แย่งไฟฉายทายแล้ว
โอ้ยเนาะเสียงอีหยังทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
บ้านจุ่มสีเขาเจ้าประกาศหยัง
เนาะ นี่ล่ะตัวเลขยายนางว่านี่คือส่งตัวเลขหลายแถเบิ่งเตว่าพี่
บ่ละก็อย่างละสี่คู่แต่ว่าล่างหันแม่ให้ไปอัน ศึกษาเบิ่งซื่อๆที่หันเอาหลักเก้ากับหลักแปด เพราะว่ามันมาทั้งสองตัว แต่ว่า ตัวนี้เด้อ ตัวนี้เด้อนี่
อันใดล่ะ
79นี่
ตัวเด่นบ่ครับ97 บ่
แมนแมน97 79
บนวิ่งหกล่องสองมันว่างวะนี่
แมน
เอาดึงลงไปเอาสรุปเลขให้แน่บัดนี้คนมีโชค
แมนเอาสรุปดู
อ่ะ ครับผม ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงวดวันที่16กันยายน2565ครับผมบนวิ่ง6รอง2ครับ จับ3ตัว261 264 269 266นะครับ2ตัว61 64 69 66เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
<laughs> ครับในส่วนเลขล่างนะครับวิ่ง9รอง8ครับผม จับคู่ กสิมี82 84 85 86 92 94 96 97นะครับ95บ่เอาเนาะคุณยายเนาะ
บ่มันบ่มีมันบ่มีในสารระบบ
บ่มีใน
มัน
อ๋
มันมีเท่านี้
บ่มีใน
อ
มันบ่มีใน
นั่น
มันบ่มีในสารระบบ
เขาให้แค่สี่ตัวเออ เขาให้ได้แค่สี่ตัว
เอา บาทนี้เว้าความมั่นใจเด้อบาทนี้
โอ้
ฝนก็กำลังสิตกเว้าความมั่นใจเด้อยังบ่เน้นเนาะเอาสูตรจังซี่ไปก่อนเนาะ
เอาจังซี่ไปสังก่อนพระหันเน้นอันที่เป็นเลขกลางนี่นะให้ไปเบิ่งซื่อๆดิ ว่ามันสิมีตามมาอยู่นะ
อ๋
โอ
เพราะว่
้
อ
าเฮาว่ามันมีสองหลักจังซี่นะ หลักละสี่ตัว
อืม
ในสารบบมันนะ
ครับผม
นี่ล่ะให้ไปเบิ่งเป็นตัวอย่างไว้
อืม
อยู่ในนี่ละว่าถอดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิเน้นตัวใดค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับคุณยายเนาะ
เฮ้ย อยู่ในนี่ล่ะมัน แมน
อ้าว
บู๊ยคือห้องเป็นตาย่านแต่ฟ้าบาด
งวดนี้บ่ออกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่ซั่นตัวเนาะยายแต่ว่าหลังจากหลุดไปงวดหนึงอย่าว่าหลุดต่องวดบางหนึงถืออยู่ดอกแต่ว่าเฮาเอาบ่เปลี่ยน
แมนแมน
มันบ่หลุดที่เลขให้372 น่ะมันบ่หลุดเด้มันออก32อ่ะ
เนี่ย
มันบ่
เพียงแต่ว่าเฮาเอาบ่เปลี่ยนเฮาสับบ่เปลี่ยน
หลุดแต่เฮาเอาบ่เป็นเฮากลับบ่เป็นซื่อ
คันคนซื้อเลขนี่ปกตินี่เขาเจ้าสิสับหกประตูเด้
อือ
ตัดหางสลับเนาะ
แม่นบ่ซั่น
อืม
เออตัวเด่นพร้อมนี้ตัวเด่นพร้อมนี้372น่ะ
แมน
เห็นตัว จักสิว่าจังไดทั้งฝนกับปอกแปกปอกแปกลงมาแล้ว
พวกแปลก็จะเขารถเฮาไป
งวดนี้มั่นใจหลายปานใดบัดนี้แม่
ก็เต็มร้อยคือเก่าแล้วเนาะ
เต็มร้อยคือเก่า
เลขวิ่งเลขหลักหกนี่นะ
ครับ
เลขหลักหก
อืม
งามบ่เลขเนาะ
โอ้ยก็งามแล้วเนาะ
งามดีครับงามอยู่งามอยู่
งวดนี้เลขงามมากเลย
เพราะว่าอันงวดนี้นะเริ่มเฮ็ดใหม่นี่นะเลขนะเริ่มเฮ็ดใหม่เพราะว่าซุ่มเก่ามันผ่านไปแล้วมันบ่
ครับผม ครับผม
อันนี้เริ่มเฮ็ดใหม่บัดนี้เริ่มเฮ็ดใหม่เพราะว่ามันสิมีโค้งกลางโค้งสุดท้าย
อ่า ครับผม
มันสิมีตัวแซมตัวเสริมขึ้นมาจังไดก็ค่อยว่ากัน้อีกประมาณนี้นะ
โอ เอาชัดเจนชัดเจนครับผม
เนาะ
อ๋อจังไดก็ชัดเจนตัวเลขก็ได้บัดนี้ก็สิรบกวนยายนางเท่านี้ตัวเนาะ
แม่น ตัวฝนก็สิตกแล้ว
ทั้งฝนสิตก
เนี่ย
มาเลือดเตี้ยเต้ามา
หยิบโทรศัพท์ก่อน
อืม ปิดโทรศัพท์
เออ
โอ้ยฝนตกว่าเป็นหยังดอก
ฟ้า
ฟ้าอยู่ฟ้าห้องซื่อๆดอก
ไง
อ๋อซ้ำนี่ตัวเนาะสรุปอีกรอบนึงบ่นี่
จ้าจ้าจ้า
เอารอบเดียวซ้ำนี่ละ
เออเอาโอเคโอเคเอาขอบคุณยายนางหลายๆครับผม
เฮาตัวเลขเฮาชัดเจนอยู่แล้วครับ